เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะยิ่งซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะที่ทรงวางแนวพระราชดำริที่เรียกว่า Floodway เพื่อป้องกันพื้นที่ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างกรุงเทพมหานครเอาไว้อย่างรัดกุมนะคะแม้ว่าแนวพระราชดำรินี้จะไม่ได้รับการตอบสนองจากหน่วยงานต่างๆเท่าที่ควร และเพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าพระองค์ท่านนั้นทรงให้ความสำคัญกับ Floodway มากแค่ไหนก็จะได้ตรวจสอบผ่านคำให้สัมภาษณ์ของอาจารย์ปราโมทไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทานค่ะที่ได้ถวายรายงานและถวายรับใช้ พระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยอันที่จริงแล้วนะคะกระแสพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานแนวพระราชดำริให้ทำฟลัดเวย์ในพื้นที่ฝั่งตะวันออกเพื่อเป็นเส้นทางน้ำไหลผ่านตามธรรมชาติเป็นครั้งที่ 3นะคะโดยครั้งแรกค่ะก็เกิดขึ้นเมื่อปี 2523 พระองค์ทรงตรัสถามถึง Green Belt หรือทางน้ำไหลผ่านกรุงเทพซีกตะวันออกว่ายังอยู่ดีหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีภาครัฐนะคะมาดำเนินการต่อค่ะ ถัดมาครั้งที่ 2 เมื่อปีพ.ศ. 2533 เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมกรุงเทพครั้งใหญ่ทุ่งรังสิตจมอยู่ใต้น้ำสวนส้มนับแสนไร่ตายหมดพระองค์ทรงรับสั่งถึง Green Belt อีกครั้งและยังตรัสถามถึงพื้นที่สีเขียว 3-4 หมื่นไร่ว่าหมดไปแล้วจริงหรือไม่แต่ก็ไม่มีหน่วยงานใดค่ะไปดำเนินการตามพระราชดำรัสแนวทางพระราชดำรัส ฟลัดเวย์นะคะซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดค่ะสำหรับรัฐบาลที่ควรจะน้อมรับพระสุรเสียงทั้ง 3 ครั้งมาวิเคราะห์ เพราะหากไม่วิเคราะห์ทำฟลัดเวย์ก็อาจจะพบถึงทางตันนะคะเพราะฟลัดเวย์ก็คือทางผ่านน้ำอุทกภัยที่ล้นตลิ่งให้ไหลลงทะเลอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ ส่วนหลักการก็คือควบคุมปริมาณน้ำให้อยู่ในตลิ่งโดยไม่เป็นอันตราย เพราะฉะนั้นจึงถึงเวลาแล้วหรือไม่คะที่รัฐบาลรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะจะต้องมาคิดแก้ไขเพื่ออนาคตข้างหน้าอย่างจริงจัง ขณะที่ทางการตรวจสอบของเรานะคะของสำนักข่าวทีนิวส์ของเราก็พบว่า พื้นที่เขตสีขาวมีกรอบและเส้นทแยงมุมสีเขียว ซึ่งก็เป็นพื้นที่ประเภทอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม หรือฟลัดเวย์ตามการแบ่งของผังเมืองรวมกทม.ซึ่งก็ห้ามปลูกสิ่งก่อสร้างประเภทที่อยู่อาศัยหรือบ้านจัดสรร กลับพบว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการละเว้นละเมิดกันอย่างต่อเนื่อง ดังจะเห็นได้จากอาคารพาณิชย์ บ้านจัดสรรนะคะที่ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดค่ะในพื้นที่ฟลัดเวย์อย่างมีนบุรีหนองจอก คลองสามวา ลาดกระบังเป็นต้นนะคะ และในช่วง 6 เดือนแรกของปี 2554 ค่ะก็พบการเติบโตของที่อยู่อาศัยกันอย่างคึกคัก ซึ่งแม้ว่าจะเน้นหนักไปที่เขตใจกลางเมืองตามแนวรถไฟฟ้า แต่สำหรับบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์นะคะที่มีราคาไม่สูงนักค่ะก็จะกระจายตัวอยู่ตามพื้นที่รอบนอก ซึ่งรวมไปถึงฝั่งตะวันออกของกรุงเทพหรือพื้นที่ฟลัดเวย์นั่นเองค่ะ ซึ่งทางสำนักส่งเสริม ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กรมที่ดินก็ได้เปิดเผยว่าข้อมูลการออกหนังสือใบอนุญาตให้ทำการจัดสรรที่ดินทั่วประเทศทั้งโครงการตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคมปี 2553 มียอดรวมทั้งสิ้น 585 ราย แบ่งเป็นกรุงเทพมหานคร 138 ราย และต่างจังหวัด 447 ราย สำหรับสถิติการขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดินรายใหม่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครในช่วงเดียวกัน มีการออกใบอนุญาตไป 138 ราย โดยเป็นประเภทของที่อยู่อาศัยที่ได้รับความสนใจในการพัฒนามากที่สุดนั่นก็คือบ้านแถวจำนวน 11,696 หน่วย รองลงมาคือบ้านเดี่ยว 6,913 หน่วย บ้านแฝด 1,632 หน่วย อาคารพาณิชย์ 204 หน่วย และที่ดินเปล่า 274 หน่วย รวมแล้ว 27,719 หน่วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าหากนับย้อนไปตั้งแต่ปี 2548 แม้สถิติการเติบโตของบ้านจัดสรรจะลดน้อยลงตามสภาวะเศรษฐกิจ แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วงค่ะโดยเฉพาะบ้านจัดสรรที่เติบโตตามแนวชานเมือง ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลที่สำนักข่าวทีนิวส์ของเรานั้นได้นำมาขยายต่อก่อนหน้านี้นะคะ จากกรณีที่ฐานเศรษฐกิจค่ะได้เปิดโปงการรื้อผังเมืองกรุงเทพมหานครเมื่อปี 2547 ซึ่งก็ได้ปรากฏตามรายงานว่ามีนายวิชาญมีนชยนันท์สสกรุงเทพพรรคเพื่อไทยอยู่เบื้องหลัง และแม้ว่านายวิชาญนั้นจะออกมาปฏิเสธกับสำนักข่าวทีนิวส์ว่าไม่เป็นความจริง แต่วิธีการปฏิเสธของนายวิชาญว่าตนเองนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและก็เบี่ยงประเด็นด้วยการบอกให้สำนักข่าวทีนิวส์ไปตรวจสอบการเติบโตของหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่ฟลัดเวย์ ซึ่งก็เป็นการบ่งชี้ไกลๆนะคะว่ามีการเกิดขึ้นของหมู่บ้านจัดสรรในพื้นที่ฟลัดเวย์โดยผิดกฎหมายจริง
ปรากฏว่าสิ่งที่ห้ามเนี่ยห้ามปลูกสร้าง เนี่ย ท่านไปดูดิครับจัดสรรเต็มหมดไปหลอกเข้าไปอยู่ในพื้นที่ปัดเบ
ครับ
แต่ที่ผมจะขอเปลี่ยนนะครับก็คือหมายถึงว่าเพียงแต่ขอเพิ่มเติมพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดย
อืม
ไม่ให้มีอาคารพาณิชย์แล้วก็มีการอยู่ตามแนวนะครับแนวถนนเพียง500 เมตร ส่วนทางด้านในเนี่ยก็เป็นพื้นที่ปัดเวก็ไม่มีปัญหาและ
ครับ
ลึกเข้าไปเนี่ยถ้าตรงไหนเป็นวัดตรงไหนเป็นมัสยิดเนี่ยแสดงว่าตรงนี้ก็ให้มีรัศมีสักประมาณสักกิโลกรัม
อืม
สำหรับให้มีการปลูกสร้างอาคารพาณิชย์
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยครับทุกสิ่งอย่างเนี่ย กฎหมายห้ามแต่ไปปลูกอยู่ได้ไงผมอยากจะถามพี่น้องประชาชนครับไปดูครับว่าคนที่มาปลูกบ้านจัดสรรอยู่เนี่ยเขาไปแบ่งที่ดิน9แปลงเนี่ย
อืม
ที่กรมที่ดินแล้วชื่อไปใส่9คนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ใส่9คนแล้วก็ไปยื่นที่สำนักงานเขตแล้วออกมาเนี่ย
ครับ
เสียหายหนักเก่านะครับตอนนี้เนี่ยไปหลอกพี่น้องประชาชนไปอยู่นอกคันกั้นน้ำผมตอนนี้ไปดูความเสียหายที่เกิดจากการไม่ได้ช่วยดูแลว่า
อ่า อ่า
ตรงนี้เป็นส่วนของการให้น้ำผ่านแล้วก็มีการจัดนะครับที่ดินเนี่ยอย่างไม่มีระบบระเบียบ ยากต่อการที่จะดูแลควบคุมการระบายน้ำบางจุดนั้นเป็นขวางทางน้ำ
อ่า
อันนี้คือความน่ากลัวซึ่งผมขอเรียนว่า
อ่า
ทุกคนเองที่เขียนนะครับ
ครับ
แล้วก็พูดกล่าวหาถึงผมเนี่ย
อืม
ผมจะไปตรวจครับแล้วก็จะดำเนินการนะครับในวิธีการที่ทำให้ผมเสียหายผมต้อง
อืม
ค่ะคุณผู้ชมคะเรานะคะขอยืนยันตรงนี้ค่ะว่าเรานั้นจะเดินหน้าตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่ฟลัดเวย์ต่อไปอย่างไม่ลดละค่ะเพื่อที่จะนำเอาความจริงมารายงานให้กับสังคมนั้นได้รู้ว่ามีขบวนการหาผลประโยชน์จากพื้นที่เส้นทแยงมุมสีเขียวนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ประเภทอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรมหรือไม่ค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก